สองจุดสอง ปฏิกิริยาการให้และการรับ ด้วยการทำงานของพลังงานปฐมภูมิสากล องค์ประกอบที่เป็นประธานและกรรมของสิ่งดำรงอยู่ทั้งมวล ได้สร้างฐานความสัมพันธ์ร่วม และเข้าสู่การมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน การมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนี้ทำให้เกิดพลังอำนาจ ทั้งมวลที่จำเป็นสำหรับการดำรงอยู่ การทวีคูณ และการทำงานของสิ่งดำรงอยู่ทั้งมวล การมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันที่ทำให้เกิดพลังอำนาจทั้งมวลเหล่านี้ โดยผ่านกระบวนการนี้เรียกว่า ปฏิกิริยาการให้และการรับ พลังงานปฐมภูมิสากล และพลังอำนาจต่างๆที่เกิดจากปฏิกิริยาการให้และการรับ มีความสัมพันธ์ต่อกัน ในลักษณะของเหตุและผล ภายในกับภายนอก และประธานกับกรรม พลังงานปฐมภูมิสากล เป็นพลังงานในแนวดิ่ง ขณะที่พลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยาการให้และการรับ เป็นพลังงานในแนวราบ ขอให้เราพิจารณา พระเจ้า และสรรพสิ่งสร้างสรรค์ของพระองค์โดยละเอียด ในลักษณะของพลังงานปฐมภูมิสากล และปฏิกิริยาการให้และการรับ พลังงานปฐมภูมิสากลของพระเจ้า ชี้นำลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ที่นิรันดร์ของพระองค์ ให้สร้างฐานความสัมพันธ์ร่วม เพื่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน จากนั้นเข้าสู่ปฏิกิริยาการให้และการรับ บนพื้นฐานของพลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยาการให้และการรับนี้ ลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ สร้างพื้นฐานสำหรับการให้และการรับที่นิรันดร์ขึ้น นี่คือพื้นฐานสำหรับการดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของพระเจ้า และให้กำเนิดพลังทั้งมวล ที่จำเป็นต่อการสร้างสรรค์ และการดำรงอยู่ของเอกภพ ในเอกภพที่สร้างขึ้น ลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ ที่สร้างสิ่งดำรงอยู่ต่างๆได้ รับพลังงานมาจากพลังงานปฐมภูมิสากล ให้สร้างฐานความสัมพันธ์ร่วม จากนั้นเข้าสู่ปฏิกิริยาการให้และการรับ บนพื้นฐานของพลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยาการให้และการรับนี้ ลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ สร้างพื้นฐาน สำหรับการให้และการรับที่ต่อเนื่องต่อไป สิ่งนี้กลายเป็นพื้นฐานสำหรับการดำรงอยู่ของสิ่งดำรงอยู่แต่ละสิ่ง อันเป็นพื้นฐานให้สิ่งดำรงอยู่ กลายเป็นกรรมของพระเจ้า และสามารถให้กำเนิดพลังงานทุกชนิด ที่จำเป็นสำหรับการดำรงอยู่ของมันต่อไป ยกตัวอย่างเช่น อะตอมดำรงอยู่ได้เมื่ออิเล็กตรอนรวมตัวกันรอบๆนิวเคลียส และผูกยึดกัน ด้วยอันตร อันตรกิริยา แม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นปฏิกิริยาการให้และการรับรูปแบบหนึ่ง เมื่ออิออนบวกกับอิออนลบ ทำปฏิกิริยาการให้การรับกัน จะก่อเกิดเป็นโมเลกุล และทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ปฏิกิริยาการให้และการรับระหว่างประจุไฟฟ้าบวก และลบ อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ไฟฟ้าทั้งมวล การหมุนเวียนของสารหล่อเลี้ยงระหว่างท่อลำเลียงน้ำ กับท่อลำเลียงอาหาร เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของปฏิกิริยาการให้และการรับในพืช ซึ่งช่วยให้พืชดำรงชีวิตและเติบโตอยู่ได้ ปฏิกิริยาการให้และการรับระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย เป็นหนทางสำคัญ สำหรับการขยายพันธุ์ของพืช สัตว์เพิ่มจำนวน และดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ด้วย ไว้โดยอาศัย ปฏิกิริยาการให้การรับระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย พืชและสัตว์ดำรงอยู่ร่วมกันโดยอาศัยปฏิกิริยาการให้การรับต่อกัน เช่น การแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ และการเกื้อกูลกันระหว่างผึ้งกับดอกไม้ กรณีของเทหวัตถุฟากฟ้า ระบบสุริยะจักรวาล ดำรงอยู่โดยยึดหลักปฏิกิริยาการให้และการรับ ระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวเคราะห์ต่างๆ การโคจรอังไหลหลัก ในโครงสร้างแห่งในโครงให้โครงสร้างแก่เอกภพ โลกกับดวงจันทร์ก็รักษาการหมุนรอบตัวเอง และการโคจรด้วยวิถีโคจร ที่กำหนดไว้ โดยอาศัยปฏิกิริยาการให้และการรับที่มีต่อกัน ด้วย ร่างกายมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ ด้วยปฏิกิริยาการให้และการรับระหว่างเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำ ระหว่างการหายใจเข้ากับการหายใจออก ระหว่างระบบประสาทซิมพาเทติก กับระบบประสาทพาราซิม พารา ซิมพาเทติก เป็นต้น ปฏิกิริยาการให้และการรับระหว่างจิตใจและร่างกาย ทำให้บุคคลสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อบรรลุความมุ่งหมายของชีวิต ปฏิกิริยาการให้และการรับระหว่าง สามีและภรรยาในครอบครัว ระหว่างประชาชนในสังคม ระหว่างรัฐบาลกับประชาชนในชาติ และระหว่างประชาชน ระหว่างประชาชาติในโลก ล้วนเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่สุด ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดองและสงบสุข กระนั้นไม่ว่าบุคคลคนหนึ่งจะชั่วร้ายสักเพียงใด อำนาจแห่งมโนธรรมซึ่งผลักดันเขาไปสู่ชีวิตที่ดีงาม ก็ยังคงทำงานอยู่ในตัวตนภายในของคนคนนั้นเสมอ เรื่องนี้เป็นจริงสำหรับคนทุกยุคทุกสมัย และทุกที่ ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งพลังอำนาจของมโนธรรม ซึ่งกำลังทำงานอันทรงอานุภาพ แม้บุคคลนั้นจะไม่ได้ตระหนักรู้ก็ตาม ชั่วขณะที่บุคคลหนึ่งกระทำสิ่งชั่วร้าย เขาจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดในมโนธรรมทันที ถ้าการทำงานของมโนธรรมขาดหายไป จากมนุษย์ที่ตกสู่บาป แผนการในการแก้ไขของพระเจ้าจะไม่อาจเกิดขึ้นได้ พลังอำนาจในมโนธรรมเกิดได้อย่างไร เนื่องจากพลังอำนาจทั้งมวลเกิดจากปฏิกิริยาการให้และการรับ มโนธรรมจึงไม่อาจสร้างพลังอำนาจที่จำเป็นสำหรับการทำงานของมันได้โดยลำพังตัวมันเอง กล่าวคือมโนธรรมจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อได้สร้างฐานความสัมพันธ์ร่วมกับประธานบางอย่าง และเข้าสู่ปฏิกิริยาการให้และการรับกับประธานนั้น ประธานสูงสุดของมโนธรรมของเราก็คือพระเจ้า โดยแท้จริงแล้ว การตกสู่บาปของมนุษย์ตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า แทนที่จะบรรลุถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า บรรพบุรุษของเรากลับมีความสัมพันธ์กับซาตาน และเป็นหนึ่งเดียวกับซาตาน พระเยซูทรงเป็นพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้า โดยทรงบรรลุถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า โดยผ่านปฏิกิริยาการให้และการรับที่สมบูรณ์ เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูในความสัมพันธ์ต่อกันที่สมบูรณ์ เราสามารถแก้ไขธรรมชาติเริ่มแรกที่พระเจ้าประทานแก่เรากลับมาได้ เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์แห่งการให้และการรับกับพระเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ได้ พระเยซูทรงเป็นหนทางความจริงและชีวิต และในหนทางนี้ที่พระเยซูทรงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางสำหรับมนุษย์ที่ตกสู่บาป พระเยซูเสด็จมาด้วยความรักและการเสียสละ เพื่อประทานทุกสิ่งที่พระองค์มีให้กับมนุษยชาติ แม้ด้วยการอุทิศชีวิตของพระองค์เอง หากเราหวนคืนสู่พระองค์ด้วยศรัทธา เราจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาแห่งความรัก ศาสนาคริสต์พยายามโดยผ่านความรักและการเสียสละ ในการเปิดเส้นทางเพื่อแก้ไขความสัมพันธ์แห่งการให้และการรับในแนวราบระหว่างมนุษย์ ด้วยความรักของพระคริสต์บนพื้นฐานแห่งความรัก ความรักในแนวราบนี้หนทางจึงเปิดออกแก่เราเพื่อแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างการให้และการรับในแนวดิ่งกับพระเจ้า แท้จริงแล้วนี่คือความมุ่งหมายหลักของคำสอนและการปฏิบัติทั้งมวลของพระเยซู ตัวอย่างเช่นพระเยซูตรัสว่า อย่ากล่าวโทษเขาเพื่อพระเจ้าจะไม่กล่าวโทษท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายจะกล่าวโทษเขาอย่างไร พระเจ้าจะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้น และท่านจะตวงเขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าก็จะได้ทรงตวงท่านด้วยทนานอันนั้น มัทธิวบทที่เจ็ดข้อความที่หนึ่งถึงสอง จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน นั่นคือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อความที่สิบสอง เหตุดังนั้นทุกคนที่จะรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะรับผู้นั้นต่อ พระพักตร์พระบิดาของเรา ผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ มัทธิวบทที่สิบข้อความที่สามสิบสอง ผู้ที่รับผู้เผยพระวจนะ เพราะเป็นผู้เผยพระวจนะ ก็จะได้รับบำเหน็จอย่างผู้ อย่างที่ผู้เผยพระวจนะพึงได้รับ และผู้ที่ รับผู้ชอบธรรม เพราะเป็นผู้ชอบธรรม ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้ชอบธรรมพึงได้รับ มัทธิวบทที่สิบข้อความที่สี่สิบเอ็ด และถ้าผู้ใดจะเอาน้ำเย็นสักถ้วยหนึ่ง ให้คนเล็กน้อยเหล่านี้คนใดคนหนึ่งดื่ม เพราะเป็นศิษย์ของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย ว่า คนเหล่านั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้ มัทธิวบทที่สิบข้อความที่ สี่สิบสอง